โรงเรียนบ้านเวียงฝาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สาม ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมการอ่านภาษาไทย ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญของการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ เราจึงได้ดำเนินโครงการจัดทำสื่อเพื่อพัฒนาการอ่านภาษาไทยขึ้น เพื่อยกระดับคุณภาพของผู้เรียน และพัฒนาทักษะการอ่านอย่างยั่งยืน โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนสามารถอ่านภาษาไทยได้ตามเกณฑ์ของแต่ละระดับชั้น สอง เพื่อให้ผู้บริหาร ครู และผู้เกี่ยวข้องทุกระดับ มีความตระหนักและร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาทักษะการอ่านภาษาไทยอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โดยโครงการนี้ได้จัดทำขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครอบคลุมกระบวนการทั้ง ห้า ขั้นได้แก่ การวางแผน การปฏิบัติ การติดตามผล การพัฒนา และการสรุปรายงานผล โดยมีครูที่ร่วมดำเนินโครงการจำนวน สิบเจ็ด คน และนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดเก้าสอง ของนักเรียนทั้งหมด เมื่อเปรียบเทียบผลคะแนนย้อนหลัง สาม ปีพบว่า ค่าเฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ทางการอ่านในกลุ่มสาระภาษาไทยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แสดงถึงความสำเร็จของการดำเนินโครงการได้อย่างชัดเจน เทคนิคที่ครูผู้สอนนำมาใช้และสามารถต่อยอดได้ ได้แก่ เทคนิคเรียนปนเล่น หรือ Play and Learn ที่สร้างความสนุกสนานและกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน การจัดการเรียนรู้แบบใช้สมองเป็นฐาน หรือ Brain Based Learning บี บี แอล โดยใช้สี่แยกพยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์ ช่วยให้นักเรียนจดจำและอ่านออกได้อย่างแม่นยำ ความสำเร็จของโครงการเกิดจากการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง การมีสื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสม และการเอาใจใส่ของครูผู้สอน รวมถึงการสนับสนุนจากผู้บริหารสถานศึกษาอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตาม ยังพบอุปสรรคจากความแตกต่างของพื้นฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนในแต่ละคน ซึ่งควรมีการจัดกิจกรรมเสริมต่อเนื่องทุกปี เพื่อเพิ่มโอกาสในการพัฒนาอย่างทั่วถึง โรงเรียนบ้านเวียงฝาง ขอขอบคุณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สาม และทุกภาคส่วนที่สนับสนุนการดำเนินโครงการครั้งนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า แนวทางและผลสำเร็จที่เกิดขึ้น จะเป็นพลังสำคัญในการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียนไทยต่อไป